โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมารีวิว ตัว HUD นะครับ ของบริษัท EyeRide นะครับ ตัวนี้เพิ่งส่งมาจากทางฝรั่งเศสครับ ก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าตัว EyeRide นะฮะ คือเอาไว้สำหรับเป็น HUD นะครับ คือเป็น Head Up ครับ ติดบนหมวกกันน็อกนะฮะ อันนี้ผลิตโดยบริษัท EyeRide นะครับ เป็นเขามาลงทุนใน Kickstarter นะครับ อันนี้จ่ายเงินสนับสนุนไปเมื่อประมาณเมษาปีที่แล้วนะครับ ก็ประมาณที่จ่ายไปก็ประมาณ 366 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 12,000 กว่าบาทนะครับ แต่เขาก็ระดมทุนได้ไปประมาณ 900,000 กว่าเหรียญนะครับ ในส่วนเฉพาะแค่ Kickstarter นะครับ เขามีระดมทุนที่อื่นด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้เพิ่งได้รับมาครับ เมื่อประมาณ ว่าเมื่อ 9 มกราคมนี้นะครับ ส่งมาจาก DHL มาจากทาง ฝรั่งเศสนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะลอง unbox ดูนะครับ ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองแกะดูเลยนะครับ โอเค สดๆร้อนๆนะครับ คือประเทศอื่นเขาเห็นเขา unbox มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ โอเค อันนี้เป็นซองนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูว่ามันคืออะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นรีโมทนะครับ มันมีรีโมทอยู่นะครับติดหมวกกันน็อกได้นะครับ อันนี้ มีการ์ดนะครับ ขอบคุณนะครับจากทาง EyeRide นะครับ ลองแกะดู โอเค อันนี้หนึ่งชั้นชั้นแรกนะครับ เป็นนี่นะครับ เป็น EyeRide นะครับ ตัวนี้ ของเขานี่มีproduct ตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ลักษณะของที่แบบมีภาพเป็น head up ขึ้นบน หมวกกันน็อกเนี่ยยังไม่มีนะครับ มีตัวนี้ตัวล่าสุดนะครับ ดูลักษณะนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพตัวเวลามันติดตั้งบนหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ มาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัว control นะครับ เดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อน โอเคนะครับ อันนี้ออกก่อนครับชึบ โอเค อันนี้คือติดไว้ข้างๆนะครับ ติดไว้ข้างๆหมวกกันน็อกเป็นตัว control มันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เสียบเข้าไปในหมวกกันน็อกนะครับ แบบนี้นะครับ อีกตัวนี้ก็จะเป็นเลน ก็เป็นเหมือนปริซึมแท่งปริซึมนะครับ ก็เขามีจอ LED ฉายตรงนี้นะครับ คือถ้าเราใช้เป็นตัว iOS เนี่ย มันจะเป็น Apple CarPlay นะครับ ก็คือว่าจะเป็นจอ ถ้าเราเคยใช้ในรถยนต์เนี่ย มันก็จะเป็นจอของ Apple CarPlay ลอยอยู่บนหน้าหมวกกันน็อกให้เราเลยนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแสดงผล อันนี้เป็นตัว control นะครับ ติดในหมวกกันน็อกนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ อันนี้ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวรีโมทนะครับ เอาไว้ control ได้ทีหนึ่ง แล้วก็ในกล่องเนี่ย มันก็จะมี ตัวพวกลำโพงนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลำโพง เซตลำโพงนะครับ ก็เป็นลำโพงที่ใส่ไว้ในหมวกกันน็อกแล้วก็พร้อมไมค์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแจ็คเสียบ เวลาติดตั้งเสร็จก็มาเสียบที่ตัว control หลักอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัว charger นะครับ มีตัว ground ตัวนี้ก็ตัว charger เป็นตัว USB Type C นะครับ เสียบชาร์จกับไอตัว unit ตัวนี้นะครับ ตัว control นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็มีคู่มือนะครับของ เขามาให้วิธีติดตั้งนะครับ โอเคครับ